สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เป็นช่วงปิดเทอมค่ะ ปิดเทอมใหญ่เลยนะ
หัวใจว้าวุ่นไหม
ก็ หัวใจวาวุ่นเฉยมากเลยค่ะ ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นก็คือว่ามันมีเวลาว่างก็คือน้องพิมพ์เขาก็เลยจะมีกิจกรรมโน่นนี่นั่นทำในช่วงปิดเทอมเดี๋ยวจะมาดูว่ามีอะไรบ้างแล้วน้องๆเนี่ยปิดเทอมทำอะไรกันบ้างคะก็เม้นบอกได้นะ ของน้องพิมพ์เนี่ยเขามีหลายอย่างอ่ะเนี่ยก็วาง
สวัสดีค่ะ
นี่อย่างแรกที่ทำทุกวันเลยช่วงนี้ตั้งใจทำมาก
ถักไหมพรมถักไหมพรม
ถักไหมพรมนี่จะถักเป็นอะไรคะ
อ่ะดูดูเห็นไหม
อ๋อจานข้าว
ไม่ใช่นี่มันจะเป็นแบบนี้ มันจะเป็นแบบนี้แต่เป็นอันใหญ่
มันจะเป็นแบบนี้แต่เป็นอันใหญ่แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมคะมันจะใหญ่อย่างนี้เลยเป็นแบบผ้าห่มใช่ไหมคะ
ครับปูโต๊ะ
ผ้าเป็นผ้าห่มมันคือ blanket เสร็จแล้วก็ฟึบแล้วก็แบบว่ารวบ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 แล้วก็จะกลายเป็นช่อดอกไม้ยักษ์
เสร็จแล้วเราก็รวบ
อ๋
แบบนี้
นี่เป็นช่อดอกไม้เห็น
อ
แต่อันนี้มันคือที่รองแก
ไหม ที่รอง้แก้ว
วแต่ว่าสามารถพับมาเป็น
พอปุ๊บออกมาเดี๋ยวมันมีแก้วสำ
ถ้าใส่
เดี๋ยวมีคำถามค่ะรองแก้วน้ำก็หกทะลุหมดเลยสิ
ไม่มันเป็นแบบสวยไม่รู้ว่าคนแก่ชอบทำอ่ะหนูก็จะทำบ้าง
ลองได้เนี่ยเรากำลังจะหาแก้วมาใส่แต่เราไม่มีแก้วเดี๋ยว
อุ้ย ลอยไม่ก็มันแค่สวยๆแบบวางประดับตามบ้านก็ได้อะ
โอเคโอเคไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรเอาไปว่างานใหม่พรมหนูอะมีผลงานมาโชว์บ้างไหมมา
มีผลงานนี่ไง
ก็อันนี้ที่พอโชว์ได้ก็มีเตานี่
เต่า แล้วก็มีปากปลานี่
เฮ้ย
ถักเตาเอง
เต่าใช้ได้เต่าใช้ได้
ถักถุงมือไปใส่ที่จีนแต่ว่าถักสองสีข้างละสี
อืม ถัก เออถักสองสีไม่ตอนนั้นมันมืดแล้วมองไม่เห็น
หยิบผิดสีผิด
ข้างละสี
ใช่ใช่ใช่นี่ไงถุงมืออย่างนี้
อ่ะใส่อีกข้าง
อ๋อแบบว่าขี่มอไซค์
ไม่ใช่แบบว่ามันคือแบบ
หรือไง
wrist warmer อย่างนี้
คือ
ก็คือให้มันมีความอบอุ่นแต่ว่านิ้วยังหยิบจับอะไรได้
แบบให้มันเข้ามือนุ่น ใช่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 แบบเล่นโทรศัพท์ได้อะไรอย่างเงี้ย
เราจะใช้จริงไหม
ไม่รู้ว่าน่าจะไม่ใช้ค่ะ
แต่มันคนละสีไงได้อยู่นะมันสีมันก็เก๋ๆอ่ะ
อาจจะใช้ข้างเดียวไงคะแบบ
อ่ะแชร์หน่อยพวกนี้หนูไปดู pattern อะไรจากไหนคะ
ก็ search ใน YouTube ว่าแบบว่าโครเชต์อะไรอย่างงี้ก็
ผ้าพันคอ
เฮ้ยสวยนี่สวยสวยสวย
เฮ้ยแต่อันนี้
แต่ว่าอันนี้ถักไปได้แค่ครึ่งเดียว
อันนี้ถักมาแล้วไม่ give up
ไม่ดี
เพราะว่ามันแบบจริงๆแล้วหนูแบบกว้างเกินใช่ไหมแล้วผ้าพันคอจริงๆแล้วมันดู เฮ้ยมันก็พอใช้ได้อยู่นะคะเนี่ยแต่มันอันสั้นเกินอ่ะดู
ได้สั้นเกินแต่ว่าไม่ทันแล้วจะ
แต่มัน
ไม่ถักแล้วจะไปแล้ว
ขาวๆเรียบๆไปไหม
เอาก็มัน
อ้าวก็เป็นผ้าพันคอสีขาวไง
ในแบบมันเป็นสีขาวไงคะ
เหรออ่ะ
เนี่ยมันก็แต่ว่าตอนนี้คือถักแรกๆเลยนานมากเป็นปีแล้วอะตั้งแต่ซื้อมาแรกๆเนี่ยมันก็จะมีความแบบไม่ค่อยเรียบๆนิดนึง
นะหยิบ แต่ตอนนี้มาถักไอเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ขอโทษแม่ดึงมันหลุดเลยอะ
<laughs>
ขอโทษแม่ขอเขาด้วยเขาไม่ให้เขาบอกเขาใช้เอง
เฮ้ย
ที่ใส่ AirPods
ถุงน่ารักเป็นรูปปลาวาฬเหรอ
เอาไว้ใส่ใช
เป็นรูปปลาวาฬนี่จินเบซัง
่ จินแบซางแม่บอกว่าน่ารักแม่ชอบมากเลยแม่ซื้อต่อเลยนะแม่เสนอเงินให้เขาเลยนะเขาไม่ให้เขาบอกว่า
นี่นี่ เอาไว้ใส่แบบเหรียญหรือว่าแบบว่าเออแป๊บนึงนะหูฟังอยู่ไหนคะ
เนี่ย ใส่หูฟัง ชาร์จอยู่ตรงโน้น
อ๋อ
นี่ใส่ยาดมก็ได้ ใส่แบบอะไรเล็กๆอย่างเงี้ยนี่ยาดมจะมีไนโฟนนะคะ
ลิปสติกก็ได้
ไม่แต่จริงๆแล้วลิปสติกก็ได้แต่ว่าใส่หูฟังอ่ะดี
ลิปก็ได้ฟึบ
วันนี้ work work work
น่ารักมากเลยของเขาเนี่ยเขาบอกว่าไม่ให้
ไม่ได้ถักแล้วนะ
แล้วจิ๋วถักอะไรให้แม่นะกุหลาบอยู่ที่ห้องไม่ได้เอามาใช่ไหม
ที่ห้อง
ใช่ใช่ดอกไม้อะไรอย่างงี
โชว์อยู่
นะแค่นี้เหรอเมียเหรอ
อันนี้คือผลงานเขาคือถักเยอะนะมีอีกอ่ะ
หมดแล้วหมดแล้ว
แต่
แบบเสียๆก็มีใช่ไหม
เสียๆก็มี
ไม่ส่วนใหญ่มันโชว์ไม่ได้แต่เอามาโชว์ก็ได้แล้วนะคะ
บางทีมันก็จะถักแบบว่าถักนิดถักหน่อยแล้ว
ถักแล้วแบบยอมแพ้อ่ะ อันนี้เป็น
อันนี้เคยโชว์แล้วนะ
กระถางต้นอ่ะจริงเหรอกระถางต้นไม้แล้วมีนี้แต่ว่าหนูไม่ได้เย็บติดด้วยอ่ะขี้เกียจ
เคยโชว์แล้ว ยัง ไม่ได้ทำแล้วดอกไม้ก็ยังไม่ได้ทำ
ใช่ ส่วนนี้พึ่งตาผิดสีที่บอกไอ้ตาผิดแบบไหมพรมมันเป็นอย่างนี้น่าเกลียดไปนิดนึง
เออนี่มันเคยดูแล้ว
เคยดูไปหมดแล้วพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ก็หมดแล้วแล้วก็ที่มีอันนี้อ่ะจำได้ไหมคะที่ซื้อมา
ปักไปได้
อ๋อที่ปาก
เขาบอกว่าไม่ใช่ทาง้เขาเขาไม่ชอบมานั่ง
ปักไปได้แค่นี
ไหน
ปักเขาไม่ชอบ
อ๋อไอเขาเรียกอะไรคุณแม่เขา
งานปักอ่ะ
ที่เราไปซื้อเป็นเซตมาจากร้านนั้นน่ะ
ใช่ใช่เขาไม่ชอบ
หรอมันปักยากเหรอจิ๋วยากไหม
ก็
ไม่สนุกใช่ไหม
ไม่ยากแต่ว่ามัน
ไม่ชอบ
คือหนูเป็นคนที่ทำงานไปด้วยดูอย่างอื่นไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าอันเนี้ยมันแบบต้องแบบค่อยๆเล็งให้มันตรงตรงตรงมันไม่เหมือนแบบถักโครเชต์ที่มันแบบปุ๊บไปได้เลยอะไรอย่างงี้
อ๋อ มอง
ดูไปด้วยคือดูอะไรบ้างคะตอนนี้
ดูแบบดูซีรีส์ดูอะไรอย่างงี้ค่ะ
เขาจะเปิด
อืม
iPad ไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็มีแค่นี้หรือเปล่าแล้วที่เหลือเคยดูไปหมดแล้วนะคะ
อ่ะแล้วมีสลามเห็นเล่นสลามเนี่ย
แล้วก็มี นี่ไง
อ่ะโชว์นี่ไว้ข้างเตียงเลยสลาม
อุปกรณ์สลาม
ทำสลามนะคะมีอุปกรณ์มีไม้พายนะคะอันนี้เป็นแบบ
เวลาเด็กจิ๋วเล่นเล่นคือเล่นไงคะทำเหรอทำเหรอ
ก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่ทำเวลาเพื่อนมาบ้านอะไรอย่างงี้
ทำแล้วก็เล่น
แล้วก็มีนี่
อืม
อันนี้ที่เคยไปที่ไปเพิ่งล่าสุดไปทำที่สลามวิวมา
ค่ะ ที่สลามวิว
อันนี้เอาออกก็ได้นะร้อนไหม
เราได้
เออร้อนร้อน
เล่นไหม
อะไรนะคะ
ได้เล่นมาสลามนี้
หนูเล่นมันก่อนเอามาเล่นอยู่ค่ะ
แล้วเนื้อมันดีกว่าสลามที่หนูทำเองจริงไหม
โอ้โห เทียบกันไม่ติดเลยอ่ะ
เหรอ
จริงค่ะ โอ้เนื้อนิ่มมากแต่ยังไม่แกะออกมาเพราะว่าเดี๋ยวมันร่วงเดี๋ยวมันร่วงนี่เป็น paint by number ค่ะ
อันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้รูป
อันนี้ไม่เสร็จอันนี้ไม่เสร็จเพิ่งทำไปนิดนึงแล้วลืมทำ
ดอกทิวลิป ลืมเพราะว่าเก็บวันก่อนเก็บห้องแล้วก็เก็บเข้า
เดี๋ยว ทำเป็นนิดเดียวคือนิดมากนะ
<laughs> แค่นี้
แค่เนี้ยเหรอ
ใช่
โธ่
อ๋อไม่
มีที่เสร็จแล้ว
เอารู้แล้วอันนี้สีมันแข็งแล้วหนูซื้อน้ำยาผสมมาแต่มันไม่
อ๋อ
work
อ้าว
สีแข็งเพราะว่ามันแบบสีไม่ดีอะเหรอ
แล้วคุณภาพดีของจีนอ่ะอันนี้แบบประมาณแบบไม่เกิน50 บาทค่ะ
อ๋อบางสงสัยบางทีเขาอาจจะ
อ๋อ
ซื้อน้ำยาอุตส่าห์ซื้อน้ำยาผสมสีมาเขาบอกถ้าสีแข็งใช้นี้แต่หนูผสมแล้วมันก็แข็งอยู่ดีใช้ไม่ได้ก็เลยอันนี้
เก็บไว้นานจนแข็ง
paint ไม่ได้แล้วค่ะ
อ๋อแต่ที่เพ้น
อ๋ออันเนี้ยเหรอไม่ดีเหรอ
ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้คือที่สั่งมาใหม่ยังไม่ได้ทำค่ะ
สำเร็จ อันนี้ของอันนี้ค่ะป๊าป๊าอันนี้ของอันนี้
อ๋อรูปอะไรขอดูหน่อยสิฮะ
รูป
ไม่ใช่มันไม่ใช่ของจริงมันเป็นแค่ demo
ไม่อ๋อรูปผีเสื้อ
อ๋อเนี่ยอันใหญ่เลยเหรอ
เอารูปจริงเลยคะ
นี่ไง
อ๋อนี่มันม้วนอยู่เป็นรูปผีเสื้อนี่เปิดออกมาดู
อ๋อ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้มองรู้เรื่องเปล่าอ๋อไม่ใช่
นี่เป็นแบบแต่ว่า
ใหญ่เท่าเนี้ยเหรอ
เอ้ยไม่ใช่อย่างนี้อย่างนี้
ไม่ใหญ่เท่านี้ค่ะ
อย่างก็เท่านี้แหละ
ใหญ่กว่านิดนึง
เดี๋ยวนิดนึงเหรอ
อ๋อเล็กๆยังไม่เสร็จแล้วใหญ่ๆนี่ล่ะ
โอ้ยมีเสร็จแล้วอย่าดูถูกเขาไปดูนี่อันนี้ก็ทำปิดเทอมนี้เหมือนกัน
ไปดูที่หัวเตียงหนู
แต่อันเนี้ยสวยนะ สวยเลย
อันนั้นทำแป๊บเดียวเองนะ
ใช่ใช่ประมาณ2 วันค่ะ
ทำแป๊บเดียวก็เสร็จเลยอ่ะ
เออก็เอาเล็กๆแบบนี้ดิโอ้ยเอาแมงเด็กอยู่ถึงทำผิดเสื้อ อันนั้นก็ผีเสื้อ
ก็มันมีแบบอยู่แค่เนี้ยค่ะ
<laughs> เขาชอบไม่เป็นอันอื่นก็มีแต่เหมือนหนูชอบไง
มันไม่สวยไงมันเป็นรูปแบบ
อันนี้เราไปซื้อสีต่างหากมาได้ไหม
เออ
ไม่ได้ใช่ไหม
มันมีมัน number มันยาก
มันเป็นเบอร์อ่ะแล้ว
ส่วนต่อไปเป็นแปะคริสตัลค่ะ
อันนี้เป็นรูปอะไรคะ
อันนี้เป็น ราพันเซล
ให้ราพันเซล
ดูไงอ่ะ
นี่ไง
แต่มันไม่ค่อยเหมือนหรอกสีมันก็แบบดูดิ ตรงนี้มันต้องเป็นสีตรงนี้ซึ่งหนูว่ามันก็ผิดใช่ค่ะ
นี่แนวนี้เหรอ มันดูไม่เห็นออกเลย
นี่ไงอันนี้นี่หน้าราพันเซลหันข้าง
อันนี้ตา อันนี้เป็นจมูก
นี่ไงดูรูปตัวอย่างนี่รูปตัวอย่างนี้
นี่ผมอันนี้มือเห็นไหมคะ
อ๋อทั้งหมดนี่คือผมหมดเลยเหรอใช่
รูปตัวอย่าง
ใช่
ป่ะ
ใช่ใช่นี่ดูรูปตัวอย่างเห็นไหม
ค่ะ
โอ้มันดูไม่ออกนะ
แม่ก็เห็นเขาซื้อมาแล้วสวยแม่ฝากเขาซื้ออันนึง
ใช่แม่ซื้อเป็นแอ
แล้วแม่จะ
แล้วให้ทายว่า
เรียล
ทำเหรอ
ป้าจะทำไอ้ไม่ให้ป้าให้ป้าทายว่าแม่จะทำตอนไหน
ไม่ทำหรอกแม่
ไม่มีเวลาทำยังไม่ได้แกะออกมาจากกล่องพัสดุเลยฮะ
แม่เอาเป็นรูปอะไรอ่ะ
แอเรียล
รูปอะไรอ่ะ
แอเรียลแม่ยังไม่ได้แกะออกมาจากกล่องพัสดุเลย บอกให้
ไม่แล้วที่จิ๋ว
ของพิมพ์ก็มีอีกอันหนึ่งด้วยนี่อะไรนะ เอลซ่า
น่าจะนาอัน
เนี่ยยังไม่ได้แกะเลย
แล้วเด็กจิ๋วเคยทำไอ้แปะไอ้เนี่ยเป็นรูปเจมินายถึงไหนแล้วคะเสร็จ
ใช่นี่ไง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
แล้วใช่ไหม ใจเย็น
ได้ครึ่งตัวครึ่งหน้า
ครึ่งหน้าเขาอ่ะ
นั่งสารเจมินายมากเลยอะ
<laughs> แต่มาอยู่มาเฮ้ยแต่มันก็เหมือนอยู่นะแต่
ใจเย็น
โอ้ยเนี่ยถ้าเสร็จจะสวยเลยจิ๋ว
ครึ่งเดียว
ใช่เพราะว่า
เนี่ยดูไกลสวยเลยเนี่ยดูในกล้องอะสวยเลยอืม
ใช่ไหม
แล้วจะทำได้ไหม
ทุกคนแต่มันละเอียดยิบย่อยมากอ่ะ
เดี๋ยวแล้วสงสัยมากคำถามจิ๋วทำไมไม่ทำอันนี้ให้เสร็จก่อนที่จะไปซื้ออันอื่น
ทำไมเอาอัน
มันท้อแท้
มัน
<laughs> ใช่ป่ะ
ท้อแท้ใจอ่ะแป๊บนึงเดี๋ยวจะทำต่อแล้ว
ไม่เสร็จสักทีไม่เสร็จสักที
คิดว่าจะเสร็จไหม
อันนี้ลงทุนมากเลยนะไปเอากระดาษอันนี้มาปิดด้วย
ไม่ถึงอะไร
มันเป็นกระดาษแบบนี้ค่ะ
ซื้อกระดาษมาแล้วก็เหมือนกับให้มันเป็นกาวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมให้กาวมัน
ให้กำมันอยู่ไงแต่กำมัน
มันยังอยู่
อ๋อเพราะเราพักไปนานใช่ไหม
นาน ใช่เพราะว่าแบบถ้ามันเป็นแบบ
เอาเดี๋ยวเนี่ยอะไรอ่ะเนี่ยไม่เห็นโชว์อะไรเนี่ย
อันนี้ก็จะถักเป็นผ้าอะไรนะ
อ๋อนี่จะทำเป็นหมวกแบบเป็น cat beanie เนี่ยเดี๋ยวดูนะ
แล้ว แล้ว
พอใส่เนี่ยมัน <laughs> แต่มันยังได้แค่นี้
ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จทำไม่ไหว give up
แล้วมันมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
มันต้องยาวประมาณนี้
โอเค
คือเป็นคนเหมือนแบบสมาธิสั้นมั้งไม่รู้ว่าแบบทำอะไรไปแป๊บก็เบื่อเบื่อ
ทำอะไรยังไม่เสร็จสักที
เออหนู
เบื่อ
แต่มันก็มีบางอันที่เสร็จนะ
ชอบ
แต่มันก็เบื่อไง
งานศิลปะแต่ขี้เกียจทำ
เบื่อ
อ่ะยังหมาตอนนี้ทำสำเร็จไง
หมาก็สำเร็จ
นานๆแล้วเนี่ย
นานแล้ว
แล้ว
อ๋อแล้วก็นี่หลังๆเนี่ยเด็กจิ๋วเขาไปเกิด ถ้าใครจำได้ในตอนแรกที่เราแต่งห้องให้เขาอ่ะเราจะมีรูปเด็กจิ๋วเต็มห้องเลยนะแล้ว
อ๋อใช่ใช่เราออกหมดเลยเปลี่ยนเป็นรูปเจมีไนน์เสร็จแล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบเพื่อนมาบ้านแล้วบอกว่าทำไมมีแต่รูปศิลปินไม่มีรูปตัวเองเลยถ้าคนเข้ามาจะนึกว่าเป็นห้องเจมีไนน์หนูก็เลยเอารูปตัวเองมาใส่
พอวันดีคืนดี เด็กจิ๋วเลยสั่งอาร์ตเองใหญ่ๆแบบนี้มาแล้วเนี่ยป้าซื้อกรอบมาใส่ให้อันนี้
ใช่ มีสองรูปเลยค่ะ
มีในห้องน้ำอีก
แต่ก็โดน คนอื่นกลืนกินอยู่ดีอะ
ไม่เป็นไรก็ถือว่าจะได้รู้เป็นห้องพิมพ์
แล้วก็อันนี้วันก่อนเราจัดใหม่เพราะอะไรครับคุณแม่
มินนี่มัน
เอาน้ำออกวินนี่กิน
อ๋อ
เพราะว่าวินนี่เขาแบบว่าคืบคลานขึ้นมา
ถึงหมดทุกอย่าง
แล้วเมื่อก่อนของตรงนี้มันอยู่บนโต๊ะทีนี้
เรื่อยๆเรื่อยๆอืม
แล้วก็เลยย้ายขึ้นไป
มันก็จะลามมาถึงตรงนี้เราเลยย้ายขึ้นไปบน
เพราะอย่างนี้ดูผ่านกล้องก็สวยมากจิ๋ว
คือแต่ว่าจริงๆตรงนี้จะไม่มีนะ
อ่ะเดี๋ยวเพื่อนมันก่อนเพื่อนมาแล้วด่าว่าไม่รักเพื่อนดู ซะก่อนในขณะที่ติ่งหนูมีรูปเพื่อนนะ
เอารูปเพื่อนมาติดเต็มไปหมดเลย
ครบทุกแก๊งป่ะเหอะ
ครบเลยไหม
ฮะ
โห
<laughs> มีตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็เพื่อ้น
โอ
ครบอันนี้มีทั้งห้องเผื่อใครด่าว่าไม่มีรูปตัวเองด้วย
คือ อ้าวหนูไปเมื่อไหร่อ่ะ
เอางานพร้อมไง
อันนี้งานพร้อมไหมคะ
อ๋อ
เพราะวันก่อนเนี่ยเพื่อนมาบ้านไม่ใช่เพื่อนวิดีโอคอลแล้วเพื่อนด่าว่าทำไมมีแต่รูปศิลปินไม่มีรูปเพื่อนเลย
ก็บอกสิว่าเธอร้องเพลงเก่งมาก
อุ้ย
อ่ะกิจกรรมอะไรอีกแค่นี้เหรอ
แล้วก็ช่วงปิดเทอมทำอะไรทำเล็บทำผม
ทำเล็บนี่
อ๋อนี่เดี๋ยวเอาสองนี่วางโต๊ะนี่วางโต๊ะนี้
เล็บนี่เล็บเวอร์ชัน2แล้วนะ
นี่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน
เวอร์ชัน2แล้วนะ มันเงา
ทำที่ไหนคะ
มันเงาปะ
หม่องดีเนลค่ะ
มองดีเนลคือร้านของ
ทีเนี้ยของพี่สายนั่นเองทีเนี้ยหนูอยากทำเล็บเองบ้างหนูรู้สึกว่าพี่เขาทำแล้วหนูแบบอยากทำหนูก็เลยสั่งมาจาก
พี่สาย
TikTok Shop เรียบร้อยแล้ว
ไหน
สั่งอะไรมาคะ
สั่งเล็บป่ะเหรอ
มีแบบไฟแบบที่แบบเอาไว้ส่องให้เล็บแข็งมีสีเจลแล้วก็มีแบบที่ติดเพชรมีโบมีอะไร
ฮะ
อุปกรณ์
เต็ม
แล้วเธอจะเพ้นเองเลยเหรอ
ทำเล็บ
ใช่ค่ะ
เปิดร้านเอง
ใช่
เอ้ยไม่ใช่
มันต้องมีอ c เซสซอรี่เยอะนะแล้วพวก
ไม่ใช่เปิดร้านแล้วหนูแบบ
อะไรอะอุปกรณ์เม็ดเม็ดนู่นเม็ดนี่
แต่ที่สำคัญคือหนูซื้อลืมซื้อเล็บปลอมมาที่เล็บต่ออะ
อ้าว
อ๋อ
ลืมสั่งแต่ไม่เป็นไรเรากลับมาจากจีนหนู
ไม่แต่เล็บปลอมเนี่ยแม่เคยซื้อนะจำได้ไหมเพราะเราเคยซื้อมาถ่ายคลิปอะไรสักอย่าง
แต่คิดแบบใช้ชีวิตด้วยเล็บยาวหนึ่งวันอะไรสักอย่าง
ไม่รู้อยู่ไหนไม่รู้ จำไม่ได้อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ มันถูกมากเลยซื้อจากจีนค่ะ
ใช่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 มันจะอันนั้นมันจะมีหลายเบอร์ไงคะมันแบบไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
มาทีนี้ต่อไปก็
อ๋อแต่ก่อนไอ้ที่บอกว่าเล็บนี่ยังไม่มาสั่งอยู่อ๋อสั่งอยู่
ยังไม่มาสั่งมาแต่ยังไม่มา
ไปโซนดีกว่าเรื่องความสวยงามมันดีกว่ามา
ไปซื้อมีอะไรบ้าง
อ๋อมา ไม่นอกจากงานอดิเรกก็จะมีแบบเนี่ยเล่นเปียโนเล่นกีตาร์ร้องเพลงไปเรื่อยอะไรอย่างงี้ค่ะไม่ได้จริง
อ่ะก่อนบิวตี้มาแล้วท่านเล่นเป็นโนก่อนเลยมาขอสักเพลงน้องๆขอมานานแล้วจิ๋วไม่ให้สักทีเพลงหนึ่งมา
เดี๋ยวไม่หนูทาเล็บอยู่หนูไม่สามารถเล่นได้
เอาอีกแล้ว ขอสักเพลงหนึ่งเร็ว
เออเล่นเป็นจริงหรือเปล่าเหอะหลอกให้แม่ซื้อมาเนี่ย
ไม่จิ๋วเขาบอกเขาเล่นทุกวัน เออ
เอ้ยใช่เหรอ เอาเพลง Happy Birthday to you ดีกว่า
เอาเพลงเอาเล่นไปด้วยร้องไปด้วย
เอ้ยโอ้โหนี่อะไรคะของจุ่ม นี่ไงล่าสุด
โหเนี่ยน่ารักมากเลยนะ
เนี่ยอุ๊ยอันเนี้ยเขาขายเขาหากันนะพิมพ์
เหรออุ้ยนี่ก็น่ารักดี
เออเนี่ ย
นี่อันนี้เพื่อนไปญี่ปุ่นแล้วซื้อมาฝากค่ะ
เฮ้ย
เออใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่ใช่เห็นไหมนะน้องพิมพ์ลงอยู่
ใช่น่ารักมากแล้วก็มีช็อกโกแลตอยู่ในตู้เย็นด้วย
อ๋
อืม
เพื่อนซื้อมาให้เพื่อนน่ารักเนาะ
อ
เออ
เออเห็น
ก็ไง
เออ
อ่ะมาโซนเครื่องความงามมามีอะไรมาช่วงปิดเทอมทำอะไรคะ
นี่ได้ขอได้ง่ายๆนะเนี่ย เห็นสั่งอะไรไม่รู้มาเต็มเลย
เหรอ
ทุกคนเลยเดี๋ยวเริ่ม
สั่งมาเยอะมาก
ดูแลผิวนิดนึงนะคะก็คือเดี๋ยวนี้ไม่แต่งหน้าแต่ว่าทาแค่ลิปกับแก้มแล้วก็ที่เหลือแบบเน้นสกินแคร์ค่ะ
ซื้อนู่นซื้อนี่เดี๋ยวมาส่งเดี๋ยวมาส่ง
เริ่มอะไร
อ่ะเปิด
ไม่ ไม่แต่งหน้าแต่เนี้ยสกินแคร์แปลว่าอะไรคะ
คือเมื่อก่อนน่ะหนูอ่ะทาเมื่อก่อนน่ะหนูจะทาแค่
แปลว่าอะไรป่ะไม่เข้าใจ
Skintific อย่างเดียวเลยแล้วก็อาจจะมีทาอันนี้บ้าง เจลแต้มสิวชาบี
อืม
อันนี้นะคะซึ่งแบบว่าแล้วหนูก็แบบว่าทาแบบไม่สม่ำเสมอทาบ้างไม่ทาบ้างแล้วทีนี้ก็แบบว่าหน้าเป็นสิวใช่ไหมคะเพราะว่าหนูแต่งหน้าแบบเนี่ย
อืม
หนูใช้ cushion แล้วก็แบบ ปัดแก้มทา concealer corrector อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแล้วหนูเหมือนแบบอาจจะเช็ดไม่สะอาดขนาดนั้นแล้วก็ล้างหน้าไม่ได้สะอาดขนาดนั้นแล้วมันแบบหน้าเป็นสิวแต่ว่าช่วงนี้ดีขึ้นนิดนึง
เพราะว่าไม่แต่งหน้า
เพราะว่าแบบว่า แต่งหน้าน้อยลงแล้วก็นี่แป๊บนึงนะคะ นอกจากแบบ Skintific กับเจลแต้มสิวแล้วก็มีอันนี้
อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
อันนี้คือน้ำตบเขาเรียกน้ำตบแบบว่าดูแลสิวอะไรอย่างนี้
น้ำตบ ตบเหรอ
น้ำตบเออตบแบบอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้ววิธีใช้ต้องตบเหรอ
ตบตบตบอย่างงี้ป่ะ
ก็ฉีดฉีดแล้วก็แบบอย่างนี้อย่าง
อ๋อ
คือไม่ได้ตบแรงตบเบาๆป่ะอย่างงี้
นี้
อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเธอตบป้าป้าอย่างงี้ไม่ใช่
เสร็จแล้วต่อไปอันนี้เป็น The Skin Collection อันนี้เป็นแบบเขาเรียกอะไรคะ ทำให้รูขุมขนมันเล็กลงอะไรอย่างนี้
แม่ก็งงเขาจะใช้ทำไมเขาก็ไม่เขาไม่ได้รูขุมขนกว้างแกว้งอะไรเลยอ่ะ
แบบดูแลผิว <laughs> ก็กว้างอยู่อ้าวหมดแล้วเหรอ แล้วก็มีอันนี้แบบว่า อันนี้เขาเรียกอะไรคะ รักษาแบบสิวสิวแบบสิวที่ดำๆเรียกว่าอะไรนะ สิวเซียน
เออสิวเซียน
ใช่เพราะเวลาลอกอย่างเงี้ยมันไม่ช่วยเท่าไหร่ก็เลยนี่ ก็มีประมาณนี้ที่แบบ
อืมแล้วมันดีไหมมันดีไหม
ซื้อมาเพิ่ม แล้วก็อันนี้คือทาใต้ตาแบบใต้ตาดำนอนดึกทุกวันเลย
อืม
อันนี้อะไรอะลูก
หนูไม่เรียกว่านอนดึกหนูเรียกว่านอนเช้าลูกนอนตีสี่
นอนเช้าอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็เหมือนกันยี่ห้อเดียวกันแต่นี้เป็นแบบมาร์คค่ะ
อย่างเงี้ย
คืออะไรอ่ะ
นี่ดูนะคะ
คืออะไร
เขาไม่ได้จ่ายเราต้องมารีวิวให้
อ๋อสลาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
มันคือแบบ
อ๋อเอาวันนั้นที่แม่เห็นแล้วแม่เห็นแล้ว
ที่มาร์คใต้ตาอย่างนี
เขาแปะอย่างนี้เขาแปะอย่างนี้เขาแปะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
้
แปะเสร็จแล้วก็
เอาจริง
reuse เหรอ
ไม่แกะแปะแล้วทิ้งอันนี้มันเป็นชิ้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 นวางทับๆกันปะไม่
ไม่ใช่ทิ้งสิ เห็นไหมคะ
อ๋อเมื่อกี้เป็นชิ้นๆอยู่เยอะ
เห็นอ่ะ
ใช่ใช
ใช่ปาเขาไม่ทัน
่
อ๋อ
มอง
อืม มันก็มีประมาณนี
ก็คือเรียกว่าปิดเทอมเป็น้ช่วงพักหน้าอย่างเงี้ยเหรอมาดูแลหนู
ใช่ช่วงพักหน้าไม่แต่เปิดเทอมก็ไม่แต่งนะคะ
เนาะแล้วทำไมถึงเลิกแต่งหน้าคะ
หน้าพัง
เพราะว่าหน้าพัง
ไม่เพราะว่าสวยอยู่แล้วก็ไม่ต้องแต่ง
เมื่อก่อนนะทุกคนไปดูคลิปที่แบบรีวิว Dior อะไรอย่างเงี้ยคือมันจะแย่กว่าน
เด็กสิวีเยอะมาก
้ ตอนนี้คือแบบว่าแบบสิวก็ลดลงแล้วเหลือแต่รอยนิดนึงอะไรประมาณนี้ค่ะ
ที่ขาดไม่ได้คือทาครีมทาผิว
ตื่นเช้าอะไรอย่างงี้ ใช่ใช่ที่ขาดไม่ได้คือ
ทา ผิวเยอะทุกวันตัวเหนียวหนึบไปหมด
เนี่ยเดี๋ยวนี้หนูทานี้ ผสมกันนีเวียเนี่ยคือซื้อตามเจมินายพรีเซนเตอร์ดีมากไปซื้อตามได้นะคะ
เจมินาย
นี่หนูซื้อมาทั้งแบบมีกันแดดแล้วก็แบบว่าแค่ UV filter อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอนกลางคืนทานี้นี่
อันนี้ได้มาใหม่
Oriental Princess Body Lotion กลิ่น
ซากุระเอ้ยไม่ใช่
Sweet Berry
นี่หนูเลือกเองหรือว่าแม่ซื้อให้นะ
เลือกเองค่ะนี่เลือกเอง
อืม
นี่เลือก
อ๋อไม่รู้ว่ายี่ห้อนี้วัยรุ่นยังใช้อยู่อย่างนั้นนึกว่าเป็นแบบของคนผู้ใหญ่
เดี๋ยวนี้ จะบอกว่า
หอมดม
มัน หอมจริง
อืมอืมอ๋อ
แม่เลือกให้อะไรแม่ไม่รู้จักอะไรเนี่ยเขาซื้อเองหมดเลย
ถูกต้อง
ส่วนอันเนี้ยแม่ซื้อก็จริงแต่คือ
เขา
หนู
ออเดอร์มาจากเขา
สั่ง
ใช่ใช่ใช่
แม่ไม่รู้อะไร
อืม
จริงๆช่วงก่อนหน้านี้แบบมีแบบแวบไปทาอันนี้ที่แบบว่าแบบให้ผิวมันดูกระจ่างใสดูขาวขึ้นอะไรอย่างนี้แต่หนูว่าแบบ
เลย ใช้ไปแล้ว
ทาไปแป๊บเดียวไม่ work หนูว่ามันไม่ได้ขาวขึ้นขนาดนั้น
คือไม่ได้ดูออกว่ามันขาวขึ้นหรือเปล่า
ใช่แล้วก็นี่นีเวียไว้ทานานๆทีแบบสมมติแบบว่าสองด้านมากขาวด้านมากก็จะใช้อันนี้ค่ะ
อืม
แต่อันเนี้ยไม่ค่อยได้
ทาส้นเท้าปางได้ไหม
เออมันน่าจะเกินเยียวยาแล้ว
มีอย่างหนึ่งที่หนูกินน่ะชื่ออะไรนะแม่โจ้กินน่ะ
เอากลูต้าเหรอ
อะไร
กูต้ากินเพื่ออะไรคะ
เออทุกคนแบบว่าให้แบบว่าเขาบอกว่ามันดูแลทั้งแบบเล็บผมสิวทุกอย่างหมดเลยแล้วก็แบบให้ผิวดูกระจ่างใสขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วย
อ๋ออยู่ข้างล่างไม่ได้มีอยู่ข้างบนนะ
ไม่ดีแต่หนูไม่ได้กินเป็นหลายอาทิตย์แล้วลืม
อ้าว
คือเขาอะเป็นเหยื่อการตลาด TikTok นะ
อืม
ไม่แบบอะไรโฆษณาใน
TikTok อะรีวิว
TikTok อะไรอย่างงี้ก็แบบซื้อมาหมดเลย
เชื่อเขาเชื่อเขาแล้วก็ซื้อมา
เป็นคนเชื่อคนง่าย
เออ เนี่ยแล้วใช้บางอันมันก็ work จริงนะแต่บางอันแบบกินหรือใช้แล้วมันไม่ได้เห็นว่ามันดีไหม
บางอันก็ไม่ work เหมือนกัน วันนี้หนูก็สั่งมาจาก TikTok นะคะ
ไหน
แล้วก็บอกว่าไม่ชัด
ฮะ
ไม่แต่นี้สั่งมาใหม่แล้วสั่งมาใหม่แล้วโอเคแล้วอันนี้ตรงค่าสายตาแล้วค่ะ
ก็จะชัดได้ยังไง อ่ะอันใหม่แล้วเหรอ อ๋อมันเป็นแบบมีค่าสายตาด้วยคือเธอไม่ต้องไปตัดแว่นเป็นพันนะ
ค่าสายตากี่บาท
เนี่ยเท่าไหร่ กี่บาท
น่าจะประมาณ230กว่าบาท
เธอไปตัดแว่นต้องเป็นพันเนี่ย
ไหนใส่ไหมไหนใส่ไหม
แล้วเขาถูกใจมากเขาบอกว่ามันสวย
มันพอดีเหรอ เฮ้ยใส่น่ารักดี
มันจะเป็นแบบว่า feel แบบกึ่งกึ่งแว่นแฟชั่นแต่มันมีค่าสายตาด้วยไงคะ
อืม
มันคือแบบใส่แบบเราสามารถแบบสายตาดีด้วยแล้วก็สวยด้วยได้
ใส่แล้วสวยเหรอ
ไม่ก็อันนี้ใส่แล้วสวยก็แบบแว่นปกติไง
ใครบอกว่าสวย
อย่าเพื่อนบอก
ให้ให้คนอื่นชมนะ
อย่าเล่น
มีอะไรแปลกๆอีกนี่อะไรอ่ะ
อันนี้แม่เพื่อนนะ
อันนี้กิฟแม่หญิงให้
แม่เอ้ยเพื่อน
อืม
แม่
แม่ซื้อมาให้ค่ะ แล้วก็นี่วันก่อนเพื่อนมาบ้านหนูเล่นบาสบอมกันด้วย
อืมเละเทะเลย
หมดแล้วลูก
อุตส่าห์ทำความสะอาดให้นะคะอย่ามาพูดโอ้โห
ไหนแล้วกีตาร์จะโชว์ได้ไหมวันนี้
อุ้ยโชว์ไม่ได้มันติดเล็บอ่ะเสียใจจังเลยจริงๆก็อยากจะโชว์หรอกนะ
เพิ่งไปทำเล็บมา
เป็นไงตกแต่งห้อง
อืม
มันน่ารักดี
เราไปดูอัปเดตห้องน้ำนิดนึงนี่วันที่บอกมีรูปอีก
เดี๋ยวเดินมาลงหรือเปล่าจัดหรือยัง
ไม่รู้ ธรรมชาติ
โอเค
มีเนี่ยรูปอีกรูปหนึ่งเนี่ยไงที่บอกว่าอ่ะ
เอาอันนี้
ทำไมถึงเลือกรูปตอนเด็กๆครับเด็กจิ๋ว
ที่สั่งมาใช่ไหมก็แบบว่าจะได้แบบไม่ลืมไงว่าเราแบบว่าต้นไต่เรามาจากตรงไหน
ต้นไต่
ต้นตอ
ต้นตอ
อ่ะมานี่มานี่จริงๆอะตอนแรกหนูบอกป้าว่าหนูอะจะติดไว้ตรงนี้รูปนึง
ใช่แต่ว่ามันต้องเจาะไง
แต่ป้าไม่ยอมให้เจาะกำแพง
มันต้องเจาะกำแพงไง
เจาะเลยเหรอ
เจาะไหมคะโอ้
โอ้ยตรงนี้
ตรงนี้หนูว่าได้นะทุกคนคอมเมนต์ว่าควรติดตรงกำแพงหรือว่าวางไว้เฉยๆ
เจาะ
คอมเมนต์นะคะ
เจาะมันเจาะเลยนะ
เจาะ
เพราะมันกรอบมันหนักมันแตะเทปไม่ได้
ไม่ตอนแรกหนูว่าจะเอาไว้ตรงนี้แล้วก็เนี่ยมาดูมาดูมาดู
ไม่ได้
อันเนี้ยมันโดนบังหนูก็เลยว่าแบบจะขยับไปข้างบนตรงนี้รูปนึงแล้วก็ไว้แบบประมาณนี้
บนนู้นน่ะเหรอมันจะไม่สวยลูก
เพราะวันนี้ไม่แนะนำมันจะล็อกเลยลูกแต่เจาะด้านข้างอ่ะได้
ตรงเนี้ยพอได้
แต่
ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้รูปนึงอย่างเงี้ยห้อยก็ได้ห้อยอย่างเงี้ย
คือ
อุ้ยตรงนี้ไม่สวย
ไม่ต้องเป็นเล็กๆเท่านี้
มันเกินเห็นไหมเกาะมันเกินขอบมา
ไม่จิ๋วจริงๆเนี่ยไอ้เจาะเนี่ยมันหลอนเพราะว่าล่าสุดเนี่ยที่อากงอ่ะ
ร้อน
ใช่อากงเจาะว่าเป็นไง
แตกบ้านแบบคือเจาะดันไปโดนท่อน้ำดีแล้วรั่ว แล้ว
แล้วเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ
ซ่อมใหญ่เลยซ่อม ใหญ่คราวนี้ซ่อมใหญ่มาก
Oh my god ไม่แล้วก็โทรถามที่ปรึกษาว่าตรงเนี้ยมันมีอะไรที่มันสายไฟไหม
ไม่แต่ ตรงเนี้ยมันมีสายไฟว่าเพราะว่า
สายไฟมันไม่ควรจะมีเพราะมันจะเดินเป็นแนวดิ่ง
มันเดินตรงเนี้ยมันน่าจะตรงนี้
ตรงเนี้ยไม่มีแต่ว่าไม่รู้หรอกว่า
แล้วก็จอดสิคะ
เกิดมันเลี้ยวมาอะไรเปล่า ไม่แน่ใจเลย
มันดูไม่ค่อยคุ้มอะแล้วเกิดเสี่ยงอะ
เหรอคะ
เออ
ถ้าตรงนี้น่าจะดีกว่าป่ะตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไร
ไม่แต่มันบังนะ
ด้านหลังมีอะไรไหมห้องน้ำเนี่ยมันไม่รู้
ห้องน้ำตรงนี้มันไม่มีอะไรไง
ทำไมกำแพงห้องน้ำไม่เผื่อมันมีท่อหรือเปล่ามันติดกับห้องน้ำ
ไม่มี
shower เกินเป็นเปล่าตรงเนี้ยมันน่าจะไม่ติดกับอะไรเลย
เดี๋ยวแชร์คือเป็นรูปแม่ปริ้นที่ไหนคะ
เราสั่งในร้านนะ
สั่งก็คือชื่อร้านเลยนะมีหลายร้านร้านที่เราสั่งตรงเซ็นลาด
ตรงเซลาดอะ
Master Photo Network หรืออะไรประมาณเนี้ย Master Photo อะไรสักอย่าง
คือส่งรูปไปให้เขาออนไลน์
ใช่
ส่งออนไลน์ไปเลยแล้วก็เลือก
แล้วก็
นี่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 
ขนาด แล้วก็
หนูมี
ส่งไฟล์ไปเสร็จแล้วเขาก็จะส่งไปรษณีย์กลับมาหรือจะไปรับที่ร้านก็ได้ส่งไปรษณีย์สะดวกกว่า
นี่หนู เก็บรูปนี่เห็นไหมคะ เป็นแหนปริ้นอันนี้สั่งปริ้นรูปแบบตัวเองนี่กับเพื่อนนี่เพื่อนลาออกอะไรอย่างนี้แล้วก็แบบใส่การ์ดให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เขา เนี่ยเขาสั่งมาหลายรูปเนี่ยเอามาโชว์สิที่หนูให้แม่สั่งมา
ใช่เอา อ๋อนี่
เต็มเลย เนี่ยแล้วมันเป็นรูปละ 3 บาทหมายถึงว่าเป็นรูปนี้รูปใหญ่แล้ว
นี่ สั่ง ใช่ใช่ใช่ แล้วนี่คือตัดเอาเนี่ยอันนี้เป็นรูปหนูคู่กับวินนี่
ตัดเอา
อืม
3 บาทคุ้มอยู่นะ
อืม
คิดดูถ่ายโพลารอยด์รูปละ29 บาทอ่ะ นี่อันนี้เป็นรูปกับเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็แบบว่าโอ๊ย memory
คือส่งไฟล์ไปเขาว่าอัดเสร็จเขาส่งกลับมาให้เลย
ใช่ใช่
ใช่เนี่ยเห็นไหมคะ
แล้วอย่างกรอบนี้ก็ซื้อจาก Shopee ราคาประมาณ100 กว่าบาทไม่แพง
ราคาไม่แพง
ใช่ใช่คิดถึง
นะ
แม่บอกว่าเท่าไหร่ 100กว่าบาทป่ะ
ช่วงเวลาผมสีชมพูมากเพิ่งจะผ่านไปแป๊บเดียว เห็นไหมคะสีชมพู
อืม
ตอนนี้กลับมาน้ำตาลแล้ว
แล้วกิจกรรมติ่งตอนนี้ทำอะไรบ้างคะเด็กจิ๋ว
กิจกรรมติ่งช่วงนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลย
ไม่มี มี ซื้อคอหมูย่างมากิน
อ๋อซื้อ อ๋อตอนนี้นะคะเจมีไนน์เนี่ยนอกจากเป็น CEO แบรนด์เสื้อผ้าแล้วเขาก็ทำร้านอาหารด้วยเป็นแบบว่าคอหมูย่างไม่เป็นแบบ
อย่าพูดว่าร้านอาหารร้านคอหมูย่าง
ร้านคอหมูย่างแล้วคอหมูย่างขายคอหมูย่างข้าวเหนียวอะไรอย่างนี้อร่อยมากซื้อได้ค่ะ
คือกินกี่รอบแล้วกินเยอะ
ชื่อว่าพิกชื่ออะไรเหรอชื่อว่า Pick Me Up หนูสั่งทุกวันที่เขาให้สั่งได้
ชื่อ
ช่วงนี้เด็กจิ๋วเขาก็ไปช่วยแม่ทำคุกกี้บ้างอะไรบ้างใช่ไหม
อ๋อ บ้างอะไรหนูปั้น100%เลยค่ะหนูเป็น
โน
ปั้นเก่งมากไหนทำท่าให้ดูสิ
คนปั้นทุกอันเลย
ไม่ใช่เลยปั้นไปเต้นไป
อ๋อหนูทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
กระเด็น ทำเร็วๆแต่เขาทำเก่งนะได้มาตรฐานถึงแม้จะทำไปเต้นไป
เห็นไหมทุกคนใครกินอันนั้นแหละค่ะหนูเป็นคนปั้นเองใส่ถุงมือนะใส่ถุงมือไม่ต้องกลัว
อ๋อที่น้องบ่นว่าเค็มเกิน
ไม่ใช่นะเราโรยเกลือ
แม่เป็นคนโรยนะแม่เป็นคนโรยนะ
อ๋อ อ่ะโอเคประมาณนี้อัปเดตให้ดูเฉยว่าเนี่ยไองานอดิเรกจิ๋วนะประมาณนี้ปิดเทอม
ถูกต้องถูกต้อง มีแค่นี้ค่ะ
แล้วก็เล่นกับวินนี่ไปใช่ไหมเออ
ใช่ใช่ไปหาวินนี่แป๊บนึงไหม
อ่าไปไป
ไปไปไป ตอนนี้ลองวินนี่ออกก่อนเพราะเราจะเปิดเก้าอี้มาให้ดูแล้วโต๊ะของเยอะมากนะคะ
ใช่
เฮ้ย
ไหนอะไรลูกไม่ได้ไม่ได้นี่สายกล้องเดี๋ยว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  คือไม่ได้คือวินนี่เนี่ยเป็นต้องคาบรองเท้ามาให้ไม่ว่าจะรองเท้าใคร
Good boy good boy
เอาพวกตุ๊กตามาเปลี่ยนก็ไม่ยอมนะแล้วเขาจะต้องคาบมาให้อ่ะใช่ป่ะ
เอ้ย ใช่ใช่ใช่
เขาอยากให้
โอ้โหมันงับที่ขาพี่ด้วย
วันนี้อัปเดตน้ำหนักนะคะเด็กน้อยอายุ5 เดือนกับ
5 เดือน 28แล้วลู
น้ำหนัก28 กิโลไปที่โรงพยาบาลไปอาบน้ำเนี่ยเขาถามกันแต่ว่ากี่ขวบแล้วคะ
ก 5 เดือนพี่เขาช็อกไปเลย
5เดือน
มาทีนี้นั่ง
ไม่นี่สิ
วินนี่ต้องเอาอันนั้นออกจากปากก่อนลูก
คอยคอยคอยครับคอย คอย คอย
ย้อยหมดแล้ว
กินได้
น้ำลายไหล
น้ำลายไหลหมดเลย
นั่ง กินได้
เก่งมากลูก
นั่งครับ
พูดขับกับหมาด้วย
กินได้
เก่งว่ะ
แล้วมันเชื่อปะพี่สาทำไม่ได้นะเวลา
พี่สาวบอกเคปุ๊บตะครุบเลย
บางครั้งที่ให้พี่สาให้เขาไม่ฟังพี่สาแต่เชื่อป๋ามาก
คอยครับคอย
มีการเหลือบตาไปมองฟ้าด้วย
advance ขึ้นนะเดี๋ยวคอยครับคอย คอยนะคอย
มีการ
นี่
คอย
ดึงขึ้นมา
เก่งมาก
คอย
มันถอยทำไมวะ
คอย
ห้ามใจตัวเอง
ป๋าทำอะไรอ่ะ
กินได้
โอ
เก่งมาก้
ยป๋าเธอ
เฮ้ยทำไมทรมานหมาขนาดนี้อ่ะ
ป๋า ดูหน้าเดี๋ยวแม่จะดู
อ่ะกินได้
อะไรอ่ะอ๋อแบบไม่ต้อง
เหนื่อยแล้วไงเหนื่อยแล้ว
สงสาร
โอ้กินเป็นประเด็นเลย
กระเด็นไปหมดอ่ะ
ขอมือได้ไหมป๊า
คอยขอมือ
โอ้ good boy เก่งมากลูก
กินได้
ป๋าบอกเหตุผลที่ต้องแบ่งให้แบบนี้สิ
คอย คอย ฮะ
บอกเหตุผลท่านผู้ชมทำไมเราต้องแบ่งให้เขาแบบนี้
ถ้ากิน
อ๋อเธอพูดคำว่ากิน
ถ้ากิน
เธอพูดคำว่ากินมันเลยกิน
ถ้าแบบว่าใช้ทีเดียวก็กินแล้วสำกินอะไร
เขาสำลักมันกินเยอะเขากินเร็ว
สำลักทีเดียวเกิน
น้ำลายฟูม
เกิน
กินได้
ปากเลยอ่ะเนี่ยเดี๋ยวต้องขอบปากน้ำลายฟูมปากเลย
อยากกิน
ใช่พอเขาลอยนานๆเวลาลอยนานเนี่ยลายหยดติ๋มๆเลยอ่ะ
เนี่ยดูน้ำลายฟูมปากจริงๆสีขาวเนี่ยเห็นไหมแม่
ใช่เห็นแล้ว
กินได้อ่ะ
Good boy
นี่คงงงแบบนี้ไปกินที่มันต้องยากเย็นขนาดนี้
ไม่เพราะว่าเขาถ้าให้พรวดเดียวอ่ะเขากินงับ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 แล้วไม่เคี้ยวแล้วกลืนแล้วแบบแล้วเขาก็มีปัญหาเขาปวดท้องแล้วเขาก็อาเจียน
ใช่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  มันจะไม่ดีต่อสุขภาพเขา เนี่ยน้ำลายฟูมปากหมดเลยขอบ
นะคอยก่อนไปนี่คอยครับ
นี่มันเก่งนะเนี่ยพอมัน
คอยนะคอยคอยคอย กินได้
banana ไปกันเราจะลองแบบ banana apple ดูซิว่าเป็นไง
ฮะ
เขา
ถ้าพูดคำอื่นอ่ะเขาจะกินไหมไหนป้าลองพูดคำอื่นดิ
เมื่อกี้ปาเขาพูดกับเราว่ากินมันก็พุ่งมาเลย
ซี
คอยคอย อีท
อ้าว
มันแปลออก <laughs> มันเป็นหมาอินเตอร์ <laughs> วินนี่แปลออก เดี๋ยวพูดว่าเจี๊ยสีเจี๊ย
เอาใหม่ใหม่ไม่ เดี๋ยวหยุด
No no
no no ไม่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 นี่คอยก่อนคอย คอยครับคอย ทานได้ กิน
วินนี่เก่งมาก
อ๋อทานไม่รู้จักเหรอ
เนี่ยแสดงว่ารู้นะเขารู้ว่าคำว่ากินใช่แต่ไม่แต่ว่าเขาไม่
eat แปลว่า
คอยคอย
มั่วไง
ไหนลองสับปะรด
สับปะรด มะม่วง เกิดยัง
มันมีกอไก่มันมีกอไก่
เฮ้ยเก่ นะสับปะรดงักชะงักแอปเปิ้ลชะงักอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ มันมีกอไก่มาป้า
เก่งมากพี่เก่ง
แค่นี้ก็เก่งแล้วอ่ะ
ก็ไปแล้วเหรอ
เกิดก็ไปเลย
หมดยังหมดโควต้ายังอาไปฉี่อื้อ
พอแล้วอ่ะ พอแล้วเดี๋ยวพาไปกินไปอึอ่ะบ๊ายบาย
ไม่ไปกินเลยเหรอมาไปอ่ะ
ปิดคลิปนี้ก่อน
ลากันไปก่อนเดี๋ยวเราจะพาวินนี่ออกไปสวนนะคะอ่ะป๊าป๊าถืออ่ะเดี๋ยว
ปิดคลิปเลยปิดคลิปก่อน
อันนี้ก็เป็นกิจกรรม
ก็บอยวินนี่ก็บอย
อาจิ๋ว
ในวันปิดเทอมแหละก็ประมาณเอาไม่เอารองเท้าแล้วลูกไปออกไปข้างนอกกันไปอ่ะบ๊ายบายลากันไปก่อนบายวินนี่บาย
ลากันไปก่อนนะคะวิ่งมา